สวัสดีครับวันนี้มาชมสวนผ่านไปได้ห้าสิบวันนะครับ ไม้เถาที่ปลูกไว้ ก็ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ ไม่ได้ฉีดยานะครับใส่อยู่ครับจะเป็นน้ำหมัก ห้าสิบวันนะครับ แต่ตอนปลูกมันเป็นหน้าแล้ง ปลูกถั่วด้วยนะครับ นี่ครับเป็นหมี่งอ ถั่ว กับแตงร้าน ถ้าไม่ใส่ ฮอร์โมนไม่ดูแลดีๆนะ ไม่ค่อยจะได้ผลนะครับแต่เราก็ ทำกินเองครับ ปลอดภัยปลอดสารพิษ อันนี้ผักบุ้งแก้วเก็บไปแล้วรอบหนึ่งครับ แปลงนี้จะปลูกผักเสี้ยนนะครับ เราทำไม่เยอะนะครับเพราะว่าทำ กินไม่ได้ทำขายนะครับ ตัวมันจะออกรูปแบบนี้นะครับแต่ก็ปลอดสารพิษนะครับ ปัญหาก็คือพวกเพลี้ยนะครับ ยอดบวบก็เอามาแกงนะครับ อันนี้ผักเสี้ยนนะครับที่ปลูกไปแล้ว เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ก็คงได้เก็บแล้วครับ เอามา ทำเป็นผักดองคั้นส้มนะครับ ส้มผักเสี้ยนไว้กินกับเหล้าขาว แล้วก็ พริก พริกอ่อนนะ กำลังสวยนะครับ นี่ผักบุ้ง ผักบุ้งแก้วปลูกในกระถางนะครับ ใส่น้ำหมัก เก็บไปหนึ่งครั้งนะครับก็ได้หนึ่งกรัมสักกรัมละประมาณห้าถึงสิบบาทก็โอเคแล้วครับ อันนี้พูดถึงเอามากินนะครับ ฝนตก ก็เขียวชอุ่มขึ้นครับ อันนี้มันกุยช่ายนะครับ ผักแป้น กุยช่าย ก็มาคั้นส้มนะครับ อร่อยเหมือนกัน เอามาทำกุยช่ายดองนะครับ ผัดก็อร่อย อันนี้ปัด ใบกะเพราสวยๆนะครับ นี่ครับก็จะปลูกกระถางไว้พอได้กินนะครับ เราไม่ได้ไปซื้อเขาประหยัดนะครับ ถ้าเรากินไม่ทันก็หาวิธีถนอมอาหารอย่างอื่นนะครับ ถ้าไม่ได้ถนอมก็ ปล่อยให้มัน ปล่อยให้มันเน่าไปนะครับ เราก็ไม่ได้ลงทุนอะไร สวยๆเลยครับพี่กระถางนะครับ อันนี้พริกปลูกใหม่นะครับ ก็คงอีกประมาณสักสองเดือน อีกประมาณสองเดือนจะได้ ดูผลผลิตกันนะครับ มะระขี้นกไม่ได้กินก็ นี่นะครับ ถ้ากินไม่ทันก็ปล่อยให้มัน แก่ตัวแล้วก็ ออกเมล็ดออกผลหรือให้มันเน่าไปที่เหมือนกับที่ ว่าไว้นะครับ มะละกอ มันแล้งครับช่วงนั้นมะละกอเขาออก นิดหน่อยนะครับ อันนี้มะเขือพวง เดี๋ยวต้องรออีกสักประมาณเดือนครึ่งหรือสองเดือนนะครับมันก็จะออกผลผลิต ก็ขอบคุณนะครับท่านที่รับชมเราก็ เป็นสิ่งที่ลงทุนต่ำนะครับการปลูกผักถ้ามีพื้นที่นะครับถ้าไม่มีพื้นที่เราก็ปลูกใส่กระถางอันนี้จะเป็นหญ้าให้วัวนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ